น่ารักมากเลยครับ
ม
อันนี้
ครับ
ากๆนะคะ
จ้างมาเท่าไหร่ครับกั้ง จ้างมาเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้จ้างครับผมถ้าทุกคนจะรู้ว่ากั้งจ้างทุกคนด้วยสายใยรักครับ
โอ้
โอ้โห
ครับผม
นี่ ตลอดเลยอ่ะ
สุดยอดอ่ะ
ครับ
เอาละค่ะถามนิดนึงนะคะ
ครับ
น้องกั้งรู้สึกยังไงคะตอนที่ขึ้นไปยืนอยู่ณเวที The Star แล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยได้ตำแหน่ง The Star 10
ตอนที่รู้ใช่ไหมฮะถ้าใครได้ดูนะครับหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ครับ คุณกั้งเดอะสตาร์
แล้วงงไหม
งงครับคือมันเป็นอาการแบบว่างงมากครับแล้วก็แบบว่าตกใจมากเหมือนทุกๆอย่างมันแบบก้องๆแล้วเราไม่ได้ยินด้วยซ้ำว่านั่นคือชื่อเราใช่ครับผม
ไหนใครแอบเชียร์คุณกั้งตั้งแต่เดอะสตาร์บ้าง โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
แฟนคลับเนืองแน่นจริงๆ
อะไรนะ
อ๋อไม่แอบไม่แอบจริงใจเชียร์เปิดใจเชียร์
ไม่ได้แอบไม่
เชียร์นะแต่ไม่โหวต
โอเค
อ้าว อ๋อ
โหวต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 อ่ะ
เอาเลยค่ะให้กั้งฝากนิดนึงค่ะว่าผลงานที่กำลังจะ on air หรือว่าที่กำลังจะทุกท่านจะได้รับชมนี้มีอะไรบ้าง
ครับ ครับผมก็เพลงแรกเมื่อกี้นะเพลงจับนะครับผมซิงเกิลแรกของกั้งนะฮะแล้วก็ซิงเกิลต่อไปกำลังจะตามมานะครับอยากฟังยัง
ค่ะ
อยากฟังยัง ยังไม่ปล่อยครับผม อีกแป๊บนึงครับผมแล้วก็ตอนนี้ได้มีโอกาสเวิร์กช็อปละครครับผมได้เล่น
ค่ะ
ว้าว
ละครนะเล่นเรื่อง
มีคนรู้ด้วยนะ
เล่นกับใคร
มีคนรู้อะ
เล่นกับใครเล่นกับใคร
เล่นกับ
เล่นกับซีดีเปล่า
ไม่ เล่นกับแพตตี้ยังสุมาลินครับผม
อ๋อแพตตี้แพตตี้
โอ้
ใช่ครับก็เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าทอฝันกับมาวินครับ
ซึ่งกั้งเล่นเป็นทอฝัน
เฮ้ย
ไม่ใช่ใช่ไหม
ก็เล่นเป็นมาวินครับ
ไม่ใช่
อ๋อแต่โอเค
ครับผม
แม่ตกใจแย่
ช่องอะไรครับช่องอะไรตอนนี้
จะเป็นช่องวันนะครับผมวัน HD ของเราครับผมก็ติดตามดูได้ครับจะออกเมื่อไหร่เดี๋ยวกั้งจะมาบอกทุกคนอีกทีนะครับ
เอาละค่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกหนึ่งรอบให้กับกั้งเดอะสตาร์
ครับผม
ขอบคุณครับผมครับ
และในโอกาสนี้นะคะดิฉันต้องขอเรียน
ครับผมเดี๋ยวเจอกัน
ครับ
เชิญ